สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับจ๋าของช่อง Kusjees Channel เลยเนาะจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้จ๋าสิพามาเฮ็ดแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่ผักชีลาวจ้าพอดีผักชีลาวมันหลายเนาะจ้าจ๋าปลูกไว้จ้าย่านมันแก่ก่อนเนาะจ้าอีกอย่างปลากระป๋องก็เหลืออยู่ป๋องหนึงเนาะจ้าจ๋าเลยสิมาแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ผักชีลาวเนาะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเปิดไฟตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำจ๋าใส่น้ำ600ลิตรเด้อจ้า พี่น้องจ๋าพอหม้อฮ้อนเนาะจ้าเฮาก็ใส่หอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกที่เฮาโขลกไว้เนาะจ้าลงไปเลยจ้า จากนั้นใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยจ้าหรือว่าน้ำปลาร้าเนาะจ้าใส่ลงไปเลยจ้า ตามโดยชูรสจ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่จ๋าขาดบ่ได้เนาะจ้า คนนิดนึงจ้าพี่น้องจ๋าให้มันเข้ากันจ้า จากนั้นใส่วุ้นเส้นเนาะจ้าวุ้นเส้นมันสิสุกยากก่อนปลากระป๋องเฮาใส่วุ้นเส้นก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋าใส่ลงไปเลยจ้า ปิดฝาให้วุ้นเส้นสุกนะจ้าแป๊บหนึ่งจ้ะ จากนั้นใส่ปลากระป๋องเลยจ้า พี่น้องจ้าใส่น้ำล้างโคกอะที่เฮาโขลกตะไคร้หอมแล้วก็พริกเนาะจ้า พี่น้องจ๋าพอวุ้นเส้นสุกเนาะจ้าเฮาก็ชิมรสชาติเลยจ้า นัวอยู่จ้าพี่น้องจ๋าแต่ขาดน้ำปลาจ้าเดี๋ยวใส่น้ำปลาเนาะจ้า ใส่น้ำปลาประมาณช้อนโต๊ะจ้าพี่น้องจ๋า เพื่อความแน่ใจชิมอีกรอบจ้า เด็ดเลยจ้าพี่น้องจ๋า จากนั้นใส่ผักชีเลยจ้า ปิดไฟเลยจ้า ใส่ผักชีลาวแล้วก็ใส่ต้นหอมเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่ผักชีลาวเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟจ้าแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่ผักชีลาวจ้า นี่จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า